ชิ้นจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ลูกชิ้นนะ โอ้ยนี่น้ำจิ้มแบบ น่ารับประทานมากเลยเป็นอะไรครับผม
ใช่ เป็นน้ำจิ้มมะ
นี่ครับเพื่อนๆทางร้านใช้แค่โต๊ะพับตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างและราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนครับผม ต้องใช้ไฟประมาณไหนอะคุณแม่ค้า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม
คิดถึงคุณหรือยัง
เพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่หน้าหมู่บ้านมหาชัยซีวิวครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านลูกชิ้นย่างเพิ่งเปิดวันแรกครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
ของจีน
โอ้ยกำลังย่างกันเลยนะ สวัสดีคุณแม่ค้าด้วย คุณแม่ค้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ลูกชิ้นจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ลูกชิ้นนะ โอ้ยนี่น้ำจิ้มแบบ น่ารับประทานมากเลยเป็นอะไรครับผม
ใช่ เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกจากเคี่ยวเองเลย
อ๋อเคี่ยวเองด้วยสุดยอดเลยทีเดียวโอ้
ใช่แล้ว ลองเลย
คุณแม่ค้าเดี๋ยวตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ยลูกชิ้นอะไรเอ่ย
เป็นลูกชิ้นเนื้อค่ะ
ชิ้นเนื้อนะขายยังไงขายยังไง
ลูกชิ้นเนื้อเอ็นเนื้อค่ะ ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ใช่ ก็เป็นไส้กรอกไก่ไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าบาทไส้กรอกไก่นะ
ใช่แล้ว ใช่ แล้วก็ลูกลูกชิ้นหมูไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท โอเคเลย
ใช่ น้ำจิ้มเราไม่เหมือนใครค่ะ
อืมไม่เหมือนใครนะโหดูใส่ภาชนะก็รู้แล้วโอเคเล่
ใช่ แวะมาอุดหนุนกันได้ ใช
ย อืม คุณแม่ค้า
ค่ะ
ขายมากี่วันแล้วครับผม
วันนี้วันแรกเลยค่ะ
วันแรกเลย
ใช่
พอขายได้ไหม
พอได้ค่ะ
พอได้นะช่วงนี้โควิดนะสู้ๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคเลย
สู้ๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ลูกค้าสั่งไว้เอาเกรียม
อืมสั่งไว้เกรียมๆใช้เวลาปิ้งนานไหมคุณแม่ค้า
ๆไม่นานค่ะ สามถึงห้านาทีจะ
อืม
สุกแล้วก็เอาเค็มๆหน่อยแห้ง
โอเค โอ้นี่เตาก็ใหม่เอี่ยมเลยนะ
ๆใช่ ประเดิมเลิกเลยค่ะวันนี้
โอ้นี่มีคงมีขาด้วย เท่าไหร่เนี่ย คุณแม่ค้าเตา
คุณพี่เท่าไหร่คะ
ประมาณห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย ลงทุนไปแล้วห้าร้อยโอเค
ใช่
เดี๋ยววันนี้รับไปห้าพันครับผม
อุปกรณ์ใหม่กิ๊บ ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่นะถ่าน นี่ใช้ถ่านแบบนี้
ไอ้นั่นลูก
ใช่
คุณแม่ค้าถ่านราคาเท่าไหร่ครับถุงหนึ่ง
ถุงละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท โอเคเลย
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆทางร้านใช้แค่โต๊ะพับตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างและราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนครับผม คุณแม่ค้าเดี๋ยวขออนุญาตถามอุปกรณ์บางส่วนได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเริ่มจากโต๊ะเลยเท่าไหร่ครับผม
โต๊ะอันนี้ซื้อมาในราคามือสองนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ second hand นะ โอเคเลย
ใช่ค่ะ
แล้ว เอาหม้อก่อนหม้อเท่าไหร่
หม้อใบนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยซื้อที่ไหนฮะ
ซื้อตลาดมหาชัย
ตลาดมหาชัยนะโอเค
ใช่ค่ะ อย่ากลัวโควิดนะ
อาถาดครับผม
ถาดใบละร้อยค่ะ
ใบละร้อยนะ โอเค
ใช่
ใช้สามถาดนะ โอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ไม้แหลมไม้แหลมเบอร์อะไร
ไม้แหลมเบอร์
ไม่ใช่เจ็ดพันหรอก
เออเบอร์แปดค่ะแปดนิ้ว
แปดนิ้วเท่าไหร่แพ็คเท่าไหร่
ใช่ ถุงละยี่สิบหกบาท
ยี่สิบหกบาท
ใช่ ตลาดมหาชัยเหมือนกัน
ตลาดมหาชัยโอเค
ใช่
ถุงหิ้วเบอร์อะไรเอ่ย
ถุงหิ้วเบอร์เจ็ดคูณสิบห้าค่ะ
เจ็ดคูณสิบห้าเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ใช่ แล้วก็หกคูณสิบเอ็ด
เท่าไหร่ครับผม
สามสิบสองบาท
สามสิบสองโอเค
ค่ะ แล้วก็ถุงสำหรับใส่นะคะห้าคูณแปดสามสิบแปดบาท
อ่ะ อ่า เท่าไหร่นะ
สามสิบแปดบาท
สามสิบแปดบาทเป็นถุงร้อนนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็ถุงร้อนที่ใส่น้ำจิ้มอะค่ะ
อ่ะฮะ
นี่ค่ะ เบอร์สามคูณห้า
สามคูณห้าเท่าไหร่ครับผม
ใช่สามสิบบาท
สามสิบบาท
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี่ซื้อที่ตลาด
มหาชัยค่ะ
โอเคครับผมอันนี้ก็ปิ้งกันเรื่อยๆนะครับต้องใช้ไฟประมาณไหนอะคุณแม่ค้า
ไฟอ่อนค่ะ
ไฟอ่อนๆนะ
ใช่ ไฟเราจะไม่แรงมากย่างไปเรื่อยๆ
โอเค
ไม่รีบแล้วก็จะได้
อ่า
มันจะได้เหลืองทั่วๆกันนะคะ
โอเคเลย
เพราะถ้าเรารีบเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในไม่สุกแล้วมันก็จะไม่เหลือง
อ๋อ อ๋อสุดยอดเลยครับผมคุณแม่ค้าขายตรงนี้ทุกวันไหมตั้งแต่กี่โมง
ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ
ถึงกี่โมง อ๋อจนกว่าจะหมดเลย
ใช่
ถ้าไม่หมดเรานอนกันที่นี่เลย
เรานอนกันที่นี่เลยค่ะ
โอเคครับผม
แต่ส่วนมากก็จะหมดแล้วเพราะว่าอันนี้หมดไปแล้วชุดหนึ่งเราไปซื้อมาเพิ่ม
โอ้สุดยอดเลยขายวันแรกด้วยครับผมโอเคครับ
ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆแล้วขนกันมานะครับนี่รอบสองแล้วนะรอบแรกหมดไปแล้วนะครับวันแรกก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับผมคุณแม่ค้าครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันครับผมแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านลูกชิ้นครับผมหน้าหมู่บ้านมหาชัยซีวิวครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม